ก็โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผมอีกแล้วครับ กับเกม Line Ranger ครับ วันนี้ก็จะมาบอกเพื่อนๆขอกันมาถามว่าเพชรหายังไงนะครับ ก็คือสูตรของการหาเพชรของผมนะครับ ก็คือต้องมีเงินก่อนสิ่งที่ต้องเตรียมก่อนนะครับ ก็คือตอนแรกผมมีสี่ร้อยผมบอกก่อนนะครับ ตอนแรกมีสี่ร้อยเพชรส่งไปแล้ว ก็เหลือหนึ่งร้อยแล้วก็ไปหาอีกร้อยร้อยหกสิบกว่านะครับ โอเคฮะ ก็ก่อนอื่นที่จะต้องมีก็คือหนึ่งครับ เงินครับ มีสักเยอะๆเลยครับ สักเยอะๆครับ สักสี่ห้าแสนก็ได้ครับ หรือล้านสองล้านก็ได้ เอาไว้เยอะๆหน่อยครับ เพราะใช้เยอะ วิธีที่สองสิ่งที่สองที่ต้องเตรียมครับ ก็คือเพชรครับ สักสิบยี่สิบเพชรก็ได้ครับ โอเคครับ มาดูวิธีการกันเลยครับอีกมาที่ พี วี พี ฮะ แล้วก็กดการต่อสู้ฮะ แล้วก็กดรีนะฮะ ก็รีไปเรื่อยๆครับ จนกว่าจะเจอบอทครับ บอทมันจะเป็นแบบ ผมจะให้ดูนะครับว่าผมเจอบอทขนาดไหน หลายคนอาจจะงงครับว่าบอทหาไงนี่ครับ ก็มีคนมาตีบ้าง ที่เพิ่งสู้ไปครับ สู้ไปเมื่อกี้ครับ บอทจะตัวแบบโคตรโหด แต่มันแบบทำไมไม่กากก็ไม่รู้อะแต่ตัวโหดเกียร์ก็โหดอะแต่บอทมันน่าจะมาแจกครับ นะครับ ดูที่ผมเจอมาครับบอท นี่ครับ ก็ประมาณนี้นะ ผมก็ได้มาประมาณสักห้าร้อยกว่าเพชรนะฮะ แต่ข้อที่ผมจะบอกก็คือ วิธีนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าจะทำกันได้ทุกเมื่อนะครับ เวลาที่ผมแนะนำให้ทำกันนะครับ ก็ประมาณสัก โอ้นี่ไงเจอแล้วฮะ โหคันสี่วันเล่นให้ดูสักตาหนึ่งฮะ ก็เวลาที่ผมแนะนำให้ให้แบบปั๊มเงี้ยหาบอทอย่างเงี้ยสู้ครับ ก็เวลาประมาณสักที่ผมเจอมานะครับ ก็ประมาณเจ็ดโมงถึงแปดโมงครึ่งนะครับ ประมาณนี้จะเจอเยอะมากครับ บอทจะหาง่าย ก็เพื่อนๆก็ลองไปทำกันได้นะครับ แล้วก็ไปสุ่มกาชากันปั๊มตัวอะไรกันก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็เหลือเล่นโชว์สักหน่อยครับ ว่าสู้กับบอทมันเป็นยังไง บอทมันจะเขียนชื่ออย่างเงี้ยครับ พี วี พี แล้วก็ตามที่ลีกที่เราอยู่ แล้วก็เป็นเลเวล Super Master เก้าสิบเก้าครับ แต่มันจะแบบอ่อนมากครับตัวนี้อย่างระดับเทพอะก็จะแบบน่าจะมาแจกให้ผู้เล่นบ้างฮะนะฮะก็สู้ไปเลยฮะบอทมันไม่ใช่โหดแต่ดูเหมือนตัวมันจะโหด แต่ฝีมือมันก็กากอะนะฮะจบละก็นะฮะตามที่สำหรับเพื่อนๆขอมาบางคนบอกว่าเอ้ยรีหาบอทไม่เจอทำยังไงเงี้ยฮะโอ้โหไม่ขึ้นสักทีเดี๋ยวผมให้ดูตัวบอทอีกทีฮะดูอืมอย่างโหดครับ ก็ตามนั้นนะครับ ก็ ผมมาแก้ไขข้อสงสัยทำคลิปสอนให้แล้วนะครับ สำหรับวิธีการปั้มเพชรนะครับ สำหรับ Line Ranger นะครับ ก็ก็วันนี้ก็มาบอกกันแค่นี้ครับ ขอให้ทุกคนสนุกกับการเล่น Line Ranger ครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ติดตามให้ผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ